สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Arena Breakout Infinite นั่นเองนะผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับผมเป็นเกมที่ได้แรงบันดาลใจมาจาก Escape From Tarkov แบบจัดเต็มนั่นเองนะครับนะตอนนี้ก็เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการแล้วนะสำหรับเกมตัวนี้เดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศในเกมกันครับโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Arena Breakout Infinite นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับผมเป็นเกมเอาชีวิตรอดที่ได้แรงบันดาลใจมาจาก Escape From Tarkov ตัวนี้จะเป็นเกมที่ออกมาใหม่จากทางค่ายนะครับใน พี ซี นั่นเองนะครับสำหรับใครที่เล่น Tarkov ไม่ได้ลองมาดูเกมนี้นะครับกราฟิกก็แบบจัดเต็มเลยนะใน พี ซี นะครับผมแน่นอนว่ากราฟิกทำมาดีกว่าในมือถือนะครับผม มีการกระโดดนะ อ่า แล้วก็ถ้าสังเกตกลางจอนะครับในการจัมป์แต่ละครั้งนะครับ อ่ามันจะมี limit อยู่นะเออประมาณนั้น เดี๋ยวเราทำการแบบ ตาม step นะ ในช่วงแรกนะครับในการฝึกนะครับเราต่อไปนะครับเบาๆครับ เดี๋ยวเขารู้ตัวเบาๆเรียบร้อยครับ วิ่งครับไปทำการ loot ของเลยนะครับ ทำการ loot ของกันครับวิ่ง
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย Yada Game Center ถูกและดีและปลอดภัย เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ Yada Game Center
มันก็ move ปกติได้นี่ จะ move ยังไง เออ อ่ะกด F อ่า move อ่าเราต้อง move F ตามคำสั่งเขาเหรอ ผ่านแล้วนะครับ มาไปกันต่อครับ มีของเพื่อนได้ไหมเนี่ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ปาร์ตี้สี่นะเกมนี้เล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับนะ ยิงอะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเรากำลังแบบเคลื่อนที่กันแบบรวดเร็วนะ ไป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 ใครชอบเล่น Tarkov นะครับผมแล้วก็ยังไม่สามารถอ่าหามาเล่นได้นะครับลองดูเกมนี้ก่อนก็ได้นะครับผมนะ <laughs> เป็นอ่าเกมที่แรงบันดาลใจแบบจัดเต็มนะผู้ชมครับบอกเลยว่าจัดเต็มจริงนะมีอ่าคนทำคลิป compare หรือว่าเปรียบเทียบเกมนี้อยู่นะกับ Tarkov นะครับ อยู่ไหนวะเนี่ย โหทีมไปทางนู้นนะ มีสังเกตนะครับถ้าฝนตกโดนตาโดนอะไรแบบนี้นะเออเหมือนเราโดนจริงๆเลย ถือว่าเจ๋งอยู่ ไม่รู้ว่าตอนนี้ในมือถือพัฒนาเป็นยังไงบ้างแล้วนะครับในส่วนของตัว Escape From Tarkov ไม่ใช่ Escape From Tarkov Arena Breakout Infinite นะครับ นู่นไงนู่นไง เขากำลังเข้าไปครับ เขากำลังเข้าไปแล้วผมก็สอยไปแล้ว เรียบร้อยครับ เรียบร้อย วิ่งไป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  วิ่งไปวิ่งไปไปเร็วพี่ไปเร็ว เฮ้ย เรียบร้อยครับ ข้างในอยู่ไหนวะ โอเค สวยงามนะครับผม เช็คกระสุนนะครับ ดูได้นะครับว่าเขามีอะไรบ้างนะครับมีในช่อง อะไรบ้างเอ่ย เฮ้ยโดน ใจเย็นทุกพี่ โหกำลังจะรูทของรูทไปได้เลยเหรอ ล็อกอยู่ อืม เพื่อนไปไหนแล้วเนี่ย โอเค เรากำลังจะรูทของแม่งเพื่อนแม่งก็รีบจังวะ <laughs> รีบไปไหนเอ่ย รีบไปไหนเอ่ย เรียบร้อยไป เอาเรื่องนะชอบตอนที่แบบอาวุธนะครับโดนอ่าโดนฝนอะไรแบบนี้นะผมว่ามันแบบ เท่ดีนะ ดูดิ ภาพใช้ได้เลยนะครับถ้าเทียบกับมือถือที่เราเล่นกันมานะ ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเพราะว่าตัวเกมมันเป็นมือถือมาก่อนนะครับเป็นเกมมือถือมาก่อนแล้วเขาก็ทำการพัฒนาตัวเวอร์ชัน พี ซี ต่อ นะ ข้างบนมีคนแน่นอนนะครับตามสเต็ปนะ อ้าวแล้วยังไง ไม่ขึ้นกันหรือ รออะไรอยู่ล่ะพี่ ผมขึ้นเองก็ได้ มีคนแน่นอนข้างบนนะครับ เดี๋ยวลงมาข้างล่างกัน ผมขึ้นไปให้แล้ว จัดการสิพี่ จัดการกันสิพี่ เราต้องรับประทานนิดนึงนะครับผม นิดนึง โดนไปหนึ่งกระบวนท่าใหญ่ๆนะครับ โอเค เพื่อนไม่บุกกันจริงเด็ก เพื่อนไม่บวกกันเนาะให้เราแบบ จะเต็มอยู่คนเดียวเนี่ย ค่อยๆนะครับ ค่อยๆใช้ใช้กันไปผมกดใช้หมดเลยนะผมไม่จำไม่ได้แล้วนะว่าอะไรใช้อะไรบ้างนะครับ มันให้ใช้อะไรก็กดใช้ไปหมดเลย เอาอีกตัวไปไหนแล้วเนี่ยเมื่อกี้ มีไหม มีไหม มีผู้ใดไหม ก็ตัวแมปเป็นแมปเดียวกันนะครับ เอาลูกกระสุนหมด ลูกกระสุนหมดเว้ยเฮ้ย เอาเฮ้ย ปิดประตูกัน <laughs> ลูกกระสุนหมดว่ะ เดี๋ยวทิ้งกันดิ อ่า โอเคเมื่อกี้อ่าผิดพลาดทางเทคนิคนะครับลืมดูกระสุน เดี๋ยวเราขึ้นมาใหม่นะอ่าผมไปโหลดอาวุธมาละ ผมไปอาวุธมาละ โผล่มาอีกก็ มันไม่ตามมาด้วยนะ มันก็หยุดอยู่กับที่นะครับ เรียบร้อยครับ เพื่อนเราก็ขึ้นมาละ ก็ก็คือไอตัวที่ผมใช้อยู่อะ มันไม่มีกระสุนเนี่ยเมื่อกี้ เพื่อนมาละ โผล่มากันเต็มเลย
On my mark. Three.
two one go
Clear. Search the room.
โอเคทำการรูดของเลยนะครับเพื่อนแม่งก็จะมาช่วยนะ
Looks like a
อะไรกันนี่นะครับ
Ajax.
เพื่อนก็ใช้เวลาอยู่นะ
Let's go.
โอเค รู้ตรงนี้ก่อน ก็ step การเล่นเหมือนเดิมนะครับตัว map เหมือนเดิมแต่ว่าที่แตกต่างก็จะเป็นพวกตัว กราฟิกนะครับที่แบบทำดูดีขึ้นเนาะเพราะว่าตัวเกมมันเป็นตัวเกมใน พี ซี นั่นเองท่านผู้ชมครับ ตามเข้าไป
Leaving now.
มา ดู cutscene เท่ๆนะครับ บุกเลย นี่ มีใครไหม มีผู้ใดไหม ไม่ใช่โดนอะไรนะ ผมว่าคงไม่โดนอะไรนะเข้ามาแบบนี้ อู้นั่นไงโดนแล้ว นี่ครับอันนี้เราไม่ได้ควบคุมนะไม่เล่นโหดอู้ my god ตาม step เลยนะครับ เอาเป็นว่าใครสนใจเกมนี้ลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ